สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ เอาละครับ วันนี้จับตัวอะไรกันดี ตอนแรกเลยอ่ะก็ตั้งใจว่าจะไปตีตัวสปิริตนะที่เป็นบอส หรือว่าจะไปจับคุณทีระนะครับผมไทลาโคริโอที่เป็นเวอร์ชั่น Chaos นะ คือพี่สนใจตัวนี้ไง แต่ว่าก็มีน้องหลายคนนะครับผมแนะนำเลยบอกว่า พี่ครับอยากเห็นพี่จับคาโปซูคัสที่เป็น demonic พาราซอที่เป็น demonic พาราซอที่เป็น demonic ก็โหดนะครับผม เอออย่าสนใจแต่มิโซะแต่ยูอินะ ได้เลยฮะ เดี๋ยววันนี้เราไปจับสองตัวนั้นกัน โอเคปะ เริ่มเลยฮะ ไป ไม่ไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะฮะ ไปกันครับผมวู้ฮู้ไปครับของที่ไปจับเขาเลยดีกว่า หนูก็วิ่งเร็วเกิน อ่า ต้องอะไรบ้างวะเนี่ย อ่าดูก่อนว่าพี่เรียน engram หรือยัง พี่น่าจะยังไม่ได้เรียนนะ เหมือนจะพี่เข้าไปดูเฉยๆแต่ไม่ได้เรียนนะครับ เรียนหรือยัง ยังไม่ได้เรียนจริงด้วย Demonic Parasaur Saddle นะครับ กับของคาปูตุคัส saddle พี่ยังไม่ได้หาเลยมันมีเปล่าวะเนี่ย เออ ตัวนี้ไง Demonic คาปูตุคัสนะครับ เวลร้อยสี่สิบห้า อยู่ทะเลทรายอีกแล้ว เออ พักนี้ไปทะเลทรายกันบ่อยอะ พาราซัวมีตัวเดียวเองเหรอ เวลร้อยห้าสิบด้วย ว้าวโอ้แจมแจมแจมโอเคฮะ ตามนี้เลย ไปตัวไหนก่อนดีอะไปพาราซัวก่อนดีกว่าเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นครับของก่อนฮะ จะมี kibble ได้ไหม kibble เดี๋ยวลองดู ขาดอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอ้ยได้ว่ะ Demonic ตัวนี้นะฮะ ได้กี่อันวะ ได้อีกได้อีก โอเคสองเม็ดน่าจะพอนะครับ ต่อมาก็เป็น อานใช่ไหม เอออานก็พิมพ์ไป demonic เลยแล้วกัน อันนี้เป็นของ พาราซัว โอเคฮะ แล้วก็มาเป็นของคาโปวันไหน อันนี้หรือเปล่า ถูกต้องครับ อ่ะ โอเค ลูกดอก origin เรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ kibble แล้วก็อาน โอเคครับผม น่าจะมีแค่นี้เนาะ เก็บไข่ก่อน เก็บไข่ก่อน นี่ครับผม พี่ทำตัว summon origin สามตัวที่มันไม่เกิดที่พี่แล้ว T-Rex นะครับ raptor แล้วก็ wyvern สามตัวเนี้ยมันไม่เกิดใน map เลย ก็เลยโอเคต้องเสกเอาแล้วครับ เอาอานมา เอาอานมา armor เท่าไหร่วะเนี่ย armor แค่ร้อยเดียวเอง อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ไม่ได้วิ่งหนีครับ <laughs> เอาไปครับผม เริ่มจากคุณพาราเซอร์ พาราเซอร์หรือพาราซัวว่าทุกวันนี้ยังอ่านชื่อไม่ถูกเลย ยังไม่แน่ใจเลยว่าพาราเซอร์หรือพาราซัว ไปครับ เท่าไหร่เนี่ยหกพันเมตรเลยเหรอโคตรไกล ต้อง warp ไปแล้วทั้งนั้นน้อง คือก็อยากจับนะ พาราซัว พาราเซอร์ เออ พาราเซอร์ใช่ปะ พาราซอ เออ นึกตั้งนาน <laughs> พาราซัว พาราเซอร์ พาราซอ พาราซอ ใช่ป่ะ โอเคฮะ พาราซอ พาราซอ ขออภัยนะ อยู่แถวไหนวะ อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย สามร้อยกว่าเมตรเองเหรอ บินรอเลยครับ คือใน ใน Ark Mobile อ่ะ พี่ยังไม่เคยจับเลยนะตัวนี้นะ แปลกไหม คือเหมือนกับว่าเป็นตัวที่ใช้งานไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถามว่าเคยจับไหมอะเคยจับนอกรอบนะครับ เฮ้ย ทำไมมันไม่ ตื้มตั้มเลยล่ะ มันเงียบจังเลยอะ ข้างหน้าครับ เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้ ค่าสลบ หนึ่งจุดสอง เอ็ม นะฮะ มันไม่ดุใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม มันไม่ดุใช่ไหม อ่ะครับ ไม่ดุไม่เป็นไร ดีแล้ว มา แต่เราไม่ประมาทครับผม อยู่ไกลไว้ก่อน ยิงไปเลยขอให้ง่ายนะ เฮ้ย โดโดมาทำไมวะ ปึ๊บ เก็บไป หนีหนี โดนหรือเปล่าไม่รู้ ไม่โดนอีก เอา เฮ้ย ไม่โดนเหรอ บ้า มันน่าจะโดนนะเมื่อกี้ ไม่โดนได้ไงอ่ะ ไม่กล้าไปใกล้เหมือนน้องเลเวลร้อยห้าสิบตูมเดียวพี่ว่าตายอ่ะ บ้าบอไม่โดนได้ไงอ่ะ เอาใกล้อีกดิ โอ้ยเสียวว่ะ หินแตกก็ตกใจหมดเลย ทางนี้ดิ ไม่เห็นวะ อยู่ไหนวะ ข้างหน้านี้นะครับ ไม่เห็นว่ะ เสียวเว้ย คือถ้าเขาไม่โดนตัวอะไรตีเขาจะไม่ตุ้มตั้มใช่ไหม โดโด้อะไรมาวะเนี่ยตัวแดงมันทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนมันมาระเบิดใกล้ๆไอ้ตัวนั้นแล้วมันตัวนั้นมันระเบิดไปไง เฮ้ยดูดิ เฮ้ยเป็นอะไรวะสัตว์แถวนี้มันเป็นอะไรเห็นเราไม่ได้เลยเราทำอะไรให้เขาวะเนี่ย ตัวแดงเดินดิ่งหมดเลยเนาะ เอาละตรงนี้ต้องโดนแล้ว เอาละครับ เมาส์ไอ้อย่าสั่นดิ เอานิ่งแล้วยิงไปอุ้ยไม่โดน อุ้ยพลาดสองดอกเฉย ยิงเผื่อไปยิงเผื่อไปตรงไหนวะ โดนแล้ว สุดยอดแห่งความแม่นครับผม ลูกดอกออริจินเหมือนกับมันหายง่ายเฮ้ย ไปใกล้จะจ่อเลยดิได้ไหม อืมมาไม่โดนก็เลิกเล่นแล้วนี้ เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนจริงนะเนี่ย ต้นไม้บังว่ะ เฮ้ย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  ปึ๊บโดนแล้วฮะไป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  โดนแล้ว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  อุ้ยอุ้ย โอเคมันวิ่งแล้วน้องมันวิ่งแล้วมันวิ่งพลาดแล้ว อุ้ย ตื่นเต้นว่ะ อยู่ไหนวะ นู่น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 สีเขียวอยู่ครับ ยังไงก็คงต้องหลับแหละ เพราะน้องบอกพี่มาแล้วนะ นี่ไง หลับแน่นอนครับ โอเค หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสองสิครับ หลับเรียบร้อยฮะ โอ้โห ง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ แต่ว่าต้องเคลียร์แถวนี้ก่อนวะ เหมือนจะมีพิโกมัตแตก <laughs> มีโดโด้ห้าวๆอยู่นะครับ เห็นไหมเห็นไหม ห้าวอะไรกันทั้งหนาเนี่ย มา อยากมาก็มา อยากมาก็มา อะไรของคุณ อะไรของคุณ นี่อีกแล้ว นี่อีกแล้ว มา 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 ตัวเล็กตัวน้อยทำเก่งจังเลย อะไรของคุณกันเนี่ย เอาลงลูก เสียววะน้อง คือไม่อยากพลาดนะครับ มันพลาดบ่อยไง โอเคนะ คุณเต่า หวังว่าจะไม่ทำอะไรกันนะ สัตว์ official อ่ะ ไม่ค่อยห้าวหรอก สัตว์ mod นี่ห้าวจังเลยอ่ะ โอเคนะครับ ทางสะดวกนะ ไปแล้วงั้น ใส่ kibble ไปเลย อ้าว เย็ดเป็ด <laughs> ลืมเอา kibble มาเหรอ เฮ้ย ลืมหยิบ kibble มา หยิบมาแต่อ่าน อ้าว ดูดิ ดูเขาดิ โอเค งั้นไปก่อน กลับบ้านก่อน ไม่เป็นไร แป๊บเดียวแหละ เอ้ย ไม่ได้หยิบ kibble มา โอเค ไปแป๊บเดียวครับผม ไปเอา kibble กัน ดีนะว่ามีเครื่อง teleport นะ ถ้าไม่มีนี่คือแบบ อ่ะ โอเคครับผม kibble ในนี้ อ่ะ โอเคครับผมมา สองเม็ด ตายแล้ว น่าอายไหมเนี่ย รัด location บริเวณไหนวะ แถวนี้ปะ อ่า ตรงนี้ครับ ไป โชะมาฮะ ไหนวะ โอเค อยู่นี่ ไม่ต้องใส่ยาหิว เพราะมันหิวอยู่แล้ว โอเค ได้มาแล้วครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห วันนี้มันก็ง่ายเกินนะ เอ้าเฮ้ย อ๋อ มันต้องปิดหน้าต่างก่อนทีนึง ปึ๊บ แล้วเปิดใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวใส่อ่านมันไม่ขึ้นให้ อ่า ใส่ speed costume ไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวน้องพอเล่นกลับบ้านไปก่อนนะ กลับบ้านไปก่อนนะลูก ปึ๊บ โอเคฮะ ไปเราไปกับคุณพลาซอ บินไม่ได้แบบนี้เสียวๆอยู่นะ อ่า ได้มาแล้วครับน้อง เฮ้ยมันตัวใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยอะ ไปตรงที่โล่งๆดีกว่าไป วิ่งนี่ลูกไป วิ่งชนดิ ตูมเนอะ <laughs> วิ่งชนได้หมดฮะ โอเค วิ่งชนหินได้ไหม นี่ นี่ ภาพมันไม่แหลกจังละครับ กระโดดลงไปเลยลูก วู้ฮู้ เสียเลือดไหมเนี่ย ไม่ ไม่เสียเลือดด้วย ไม่เสียเลือดด้วย อะไร มีแต่คนห้าวเฮ้ย มีแต่คนห้าวเฮ้ย หืม ยังไงอาการ อาการมันยังไง อาการมันยังไง หืม อืม หืม หืม โอเค มาลองท่ากันดีกว่า นี่ ตัวนี้นะครับ จากที่เคยเป็นตัวกากๆหวังว่าจะเก่งนะ คลิกซ้ายก่อนเลย คลิกซ้ายก็เป็นการกัดธรรมดา คลิกขวา เฮ้ย ทำอะไรวะ ฮะ ทำอะไรอ่ะ สแกนเหรอ อุ้ยน่าจะเป็นสแกนหาสักอย่างอ่ะ อ๋อมันคือการสแกน หาอันตราย C โอ้ C พ่นไฟ เจ็ดพันเองเหรอทำไมน้อยจังอ่ะ เอาเอาไปทำร้ายแฟนเขาไปทำร้ายแฟนเขาเขามาแล้วน่ะ เอาเอาไปไป ส่งไปอยู่ด้วยกันเออไปอยู่ด้วยกันนะลูกนะ ไปขึ้นสวรรค์อยู่ด้วยกันต่อมาถ้า X นี่แหละครับผมโอ้โห นี่แหละฮะท่านี้แหละครับผมท่าพระเอกท่าพระเอก Control C ก็เปิด buff มั้งเนี่ย ใช่ไหม Control C เปิด buff ปะ กระโดดได้นะครับกระโดดได้กระโดดดิลูกอ่าเมื่อกี้กระโดดได้ไม่ใช่เหรอ อ่ะเมื่อกี้ยังเห็นกระโดดอยู่เลยไม่ได้เหรอตกลง ปิด buff ดิ อ่าปิด buff ไปต่อมา Z มีอะไรไหม Z ไม่มีอะไรนะครับ อัพ stat ให้เขาก่อนนะครับ สองขวดไปเหมือนเดิม ตึบตึบ เจ็ดสิบสี่เวลตอนนี้เลือดมาที่ล้านเจ็ดนะครับ โอ้ยเลือดขึ้นเร็วอยู่นะ โอเคสี่ล้านแล้วกันทั้งนั้นที่เหลือเป็น damage ไปล้วนๆครับ โอ้ได้ได้ได้แจมแจมแจมครับผมอัพไปเร็วยาวตอนนี้ขึ้นมาสี่หมื่นแปดห้าหมื่นแล้วครับ น่าจบที่ประมาณเจ็ดหมื่นป่ะโอ้ทะลุว่ะน้อง เจ็ดหมื่นแปดนะครับเติมเลือดให้น้องไปฮะโอเค ที่ไหนมันโหดวะ หาที่โหดดีกว่าไป ไม่เป็นไรไปน่าจะเป็นป่าแดงหรือเปล่า เออป่าแดงแบบนี้มีอะไรโหดไหม นี่ที่ปรับสัตว์ให้มันแบบว่าเกิดสองเท่านะครับเป็นสองจุดศูนย์น่ะ มาดิครับอยู่ไหนใครอยู่ไหนกันบ้าง X ไปก่อนเลยหนึ่งท่าโอ้โห โอ้โห มันพ่นตรงๆเลยนี่หว่า อ่ะครับไข่ห้าวไข่ห้าว ยังไงหุ้ยกัดธรรมดาเป็นล้านนะครับผม กัดธรรมดาเป็นล้านไอ้ที่ห้าพ่นนี่พ่นสูงๆได้ไหม อะไรวะเนี่ย กัดกัด กัดกัดผมกัดข้างๆไม่ได้เลยนี่หว่า อุ้ยไผ่หมอหมีปะ ไผ่หมอหมีมาดิครับมาดิฮะ มาดิหุ้ยกัดเขาเป็นหมื่นหรือปะ งั้นฆ่านี่ไปเลยพ่นไปลูกพ่นไป พ่นไม่ได้วะน้อง ถ้าโดนกัดอยู่พ่นไม่ได้วะ หนีก็ลูกหนีก่อนหนีก่อนแต่หมีวิ่งเร็วว่ะ วิ่งหนียากว่ะ หมีมันวิ่งเร็วนะครับ อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเหมือนกันว่ะเอาเรื่องเหมือนกันว่ะโอ้โหมันเลี้ยงมันเลี้ยงมันเลี้ยง เปิด buff ไปกันงั้นเปิด buff ไปเลยปุ๊บ มามาดิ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 ครับมาดิฮะ อยากเห็นอยากเห็นตอนมันตายอยากเห็นมาดิมาดิมาดิไผ่มอหมีไผ่มอหมีแล้วยังไงไผ่มอหมีแล้วยังไง หืม เกิดเราเราโดนตีนี่คือเราไม่สามารถพ่นไอ้ท่า X ได้เลยนะ เราต้องเป็นจังหวะแบบห่างๆตัวหน่อยนะครับ ไหนมีใครอีกข้างหน้าอะไรครับผม คาโน่เหรอมา อืมทีเดียวตายดิครับผม สามแสนเดียวตายเลย มีอะไรโหดไหมไอ้พวกนกพวกนี้อันตรายเนี่ยพวกนกข้างหน้าเนี่ยพ่นไปก่อนลูก ไป ตูมเอาให้ตายให้หมดก่อนครับผมเสียวเสียว เสียวเป่าหนูมีอาล่วงนะครับ เอาถ้าเจอเป็น origin origin อะไรดีวะน้อง ตัวไหนดีวะ raptor พอไหม raptor ก่อนเนาะ ตัวนี้แหละ raptor ก่อนเลยฮะปึ๊บมา ไอ้ raptor มาเลยครับมาเลยฮะมาดิครับ มาดิครับผมมาดิครับผมกัดเข้าแค่สองคำนี่เหรอถอยหลังถอยหลังกัดถอยหลังกัดถอยหลังกัดอืมอืมอืมอุ้ยหมาป่าก็มาหมาป่าก็มาอุ้ยเลือดร้อยสองล้านครับผม ถ้า X กดไม่ได้วะน้องเออได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ถ้า X ถ้า X กดได้อยู่น้อง เรียบร้อยไปแล้ว origin อุ้ย เลือดร้อยสองล้านลงเร็วมากเลยนะเมื่อกี้ กี่วิเองวะน่ะ แสดงว่าแบบว่าเราต้องคอยยืนนะครับ คอยยืนแบบรักษาระยะหน่อยหนึ่งถ้าโจมตีระยะใกล้มันก็ไม่ดีอยู่แล้ว โอเคฮะแจ่มครับ stamina ก็ลดไม่เยอะนะเนี่ยเปิด buff อะ ลดนิดหน่อยนะครับ อืมอืมอืมนะ มันยังแบบมีแต่ธรรมดาธรรมดานะว่ะ ระดับนี้ต้องตีบอสแล้วปะเก่งขนาดเนี้ย แค่ผีมะก็แสงจ้าซะเหลือเกิน เอาล่ะต้องเรียกตัวอื่นมาดีกว่าไวเวิร์นปะ กล้าปะกล้ากล้าบวกไวเวิร์นปะ เอาละครับต้องเอาแล้วจังหวะนี้ แต่ว่าต้องเตรียมหยิบเครื่อง teleport ให้ดีถ้าสู้ไม่ได้ อ่ะฮะไวเวิร์นนะ ปึ๊บมา เลือดเท่าไหร่วะ อุ้ยอุ้ย เลือดร้อยสิบหกล้านครับ มาดิครับวู้ฟูมันมามันมา คนไม่ลุกพ้นไป ปุ๊บพ้นไปมั่วนี่แหละแล้วก็วิ่ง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  พ้นไปมั่วแล้ววิ่ง พ้นไปมั่วก็ลุกพ้นไปมั่วพ้นไปปุ๊บอ่าแล้ววิ่ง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  มาดิมาดิมาดิเอาดิเอาดิเอาดิ ไปได้ได้ได้น้องได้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 อุ้ยโคตรเร็วเลยน้องอุ้ยเหลือสี่ล้านเองอะเอาเรียบร้อยไปแล้วครับ อุ้ยแม่งโคตรแรงอะ แรงมากน้องมันโดนไม่เยอะนะเมื่อกี้ แต่ว่ามันแรงไงโคตรแรงอะ อันนี้กระเป๋าอะไรวะลงไปดูดิเพื่อของดี ของดีเปล่า อ๋ออันนี้เอามามาก่อนเอามาก่อนเผื่อต้องใช้ โอเคครับผมเฮ้ยโหดโหด ถ้าพูดถึง damage นี้น่าจะโหดกว่ามิโซะเลยแหละ แต่ว่าความคล่องตัวอาจจะยังสู้มิโซะไม่ได้นะครับ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งในกองกำลังสำคัญของเราแล้วกันเดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้นะครับไปบุกตีบอสไงเออ เป็นหนึ่งในกองกำลังทหารของเรานะครับ ตัวต่อไปที่จะเป็นกองกำลังของเราในการตีบอสระดับสูงนะฮะนี่ก็คือคาโปสุคัสว้าอ่ะอ่ะอ่า ไปลูกไป ตอนนี้เราได้มาหลายตัวแล้ว เดี๋ยวเอาทั้งบ้านนี่นะครับผมไปบุกบอสอะไรนะคิงก้อนเหรอ ไม่รู้จะพาไปตาย <laughs> พาไปตายหรือเปล่าไม่รู้นะ ไอ้ลูกไม่ต้องตามลูกหยุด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  อ่ะหยุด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 เอาไปต่อยเขาทำไมล่ะมีอาบ้าหรือยังไง เอาละครับผมตัวต่อไป พี่ว่าต้องจัดแล้วล่ะตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวที่น้องร้องขอนะครับ ตัวนี้เลยครับผมเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ เป็นผู้หญิงด้วยนะฮะเป็นตัวผู้หญิงไป อยู่ตรงพื้นที่ทะเลทรายงั้นเรา warp ไปเลยฮะ โอเคมาครับมาครับอยู่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ยบินดิลูกบินเออ อยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะข้างล่างนี่เหรอในหนองนี่เหรอ อยู่ในน้ำเหรอเอ้า อยู่ในน้ำมันจะง่ายไหมเนี่ย ทำไมวันนี้แสงมันจ้าซะเหลือเกิน ปรับแสงลงหน่อยไหมน้อง ตัวไหนวะ ยังไม่เห็นตัวเลยเนี่ย ตัวนู้นเหรอ ใช่ป่ะน้องใช่ใช่ใช่ เลือดล้านสามนะครับค่าสลบหนึ่งจุดหนึ่งโอ้แล้วมันเร็วอย่างนั้นจะยิงโดนไหมเนี่ย แค่พาราซอยิงไม่โดนเลยอะ เอาไงดีวะกู กระสุนจะไม่พอเนี่ยดูแล้ว เฮ้ยนี่ตัวอะไรวะ ไม่เคยเห็นผีเสื้อเหรอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไม่เห็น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 มันเห็นมันเห็น มันตัวแดงมาแล้วน้อง โอ้ตัวแดงมากันเต็มเลยอ่ะ <laughs> มาดิมาดิมาดิโอเคมันขึ้นบกมาแล้วน้อง โอ้ยิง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  เอาครับยิงงี้ก็แจ่มเลยครับมาถ้ามันยิงอย่างนี้แปลว่ามันยิงแค่ทีเดียวน้องไม่ต้องห่วงอยู่ไหน อยู่ไหนวะ นู่นปะ มันต้องมี cooldown น้องมันต้องมี cooldown พ่นพ่นไฟพ่นไฟก็ยิงดิครับพ่นไฟก็ยิงดิครับโดนไหม ไม่โดนว่ะโดนตัวไหนวะน่ะ เอาใหม่น้องเดี๋ยวก็ต้องรอก่อน รอให้มันพ่นไฟอีกทีนึงแล้วค่อยเข้าไปนะครับ มันโคตรเปรียวเลยอะ พ่นมาดิ เออนั่นแหละพ่นมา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 เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เอาละครับเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ ไหนตัวไหนมามามา มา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 โอ้โหโดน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  โดนโดนไฟมันยังไม่หายนี่หว่า ลูกเป็นไงมั่งโอเคเลือดพอได้อยู่ ไหนวะอยู่ไหนวะ ตัวไหนวะเนี่ย โอ้โหอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้โห ดีนะเข้าไม่เยอะอ่ะ มันจะมี cooldown อ่ะมันต้องมี cooldown ดิ แต่พี่ยังไม่เห็นตัวมันเนี่ย เออเฮ้อเสียววะเสียววะ แต่ว่าเหมือนกับว่ามันจะไม่ไกลนะครับอยู่แถวบริเวณตัวมันเท่านั้น โอเคมา ลองดูดิ ตรงนี้บอกว่าตรงนี้ไม่ใช่นะเนี่ย ใช่เหรอ เดี๋ยวนะครับมามามา ยิงไปฮะ ไปวิ่งวิ่งวิ่งหนีหนีหนีโดนแล้ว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 โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้แต่เสียงน่าดูเลยน้อง โดนแล้วโดนแล้วเมื่อกี้นี้เห็นแวบใช่ไหม ไหนวะ ไปไหนแล้วมันอะดำดินไปแล้วเหรอ จะบ้าหรือไงโอ้นุ่งไง ใช่ไหมมันโดนใช่ไหมเนี่ยมันไม่ขึ้นวะกล้องอะ เฮ้ยอะไรวะ อยู่เป็นอะไรเนี่ยอยู่เป็นอะไรอยู่หิวเหรอ ตกใจหมดนึกว่าอยู่เป็นอะไรบ้า ตัวหนังสือสีแดงขึ้นว่าอยู่อะไรสักอย่างผมนึกว่ากูตายไปแล้ว ตกลงมันโดนใช่ไหมเนี่ยทำไมมันไม่สลบอ่ะ อ๋อยังวิ่งขึ้นอยู่น้องยังได้อยู่ได้อยู่เจ็ดแสนนะครับตอนนี้ เอาละฮะเอาละฮะ มันระเบิดใหญ่เลยวะ เฮ้ย เออดีนะเมื่อกี้นี่ยิงโดนแม่นๆนะฮะ วิ่งใหญ่น้องวิ่งใหญ่เลยเอาละใกล้หลับแล้วใกล้หลับแล้วไปไหน หลับซะหลับซะคนเก่ง โอเคเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ ไหนตัวไหนจะบวกตัวไหนจะบวก คาโปมันกระโดดงับหนูมีอาได้ปะวะน่าจะได้นะ เอาละมาดิมาดิมาดิกัดกัดมันก่อนเลยครับกัดมันก่อนเลยฮะ เราต้องเล่นมันก่อนก่อนที่มันจะเล่นเรานะครับ มาดิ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 ครับมาดิครับกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไงหนูหนูอย่าระเบิดเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไอ้นั่นเดี๋ยวโดนไอ้นี่นั่นตาย เสี่ยวมันระเบิดโดนไอ้นั่นตาย โอเคนะฮะหนูอยู่ห่างก่อนหนูอยู่ห่างก่อน หนูอยู่ตรงนี้นะไม่มีใครมาตีหรอก จังหวะนี้ถือหอกไปด้วยครับเสียวเสียว มาใครจะบวกใครจะบวก ได้แล้วน้องได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้แน่นอนจังหวะนี้เปิดขึ้นมาครับผมตัวสีดำสนิทเลย ทิปเปิลอยู่ไหน ทิปเปิลอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ตกใจหมดเลยโอ้โอเคครับผมได้มาแล้วฮะ อานอยู่ไหนละอาน อยู่นี่อ้าวต้องปิดหน้าต่างก่อนทีนึงลืมไป เปิดทำไม นี่โอเคมามามาขึ้นไปโอ้โห ได้แล้วโอ้ยโคตรเท่โคตรเท่เอาแหลกแหลกแหลก อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ ทีเดียวมันก่อน โชว์ก็ให้ฮะ ตัวนี้น่าจะว่ายน้ำไวนะถ้าเกิดว่าเอาไปตบบอสในน้ำพี่คิดว่าน่าจะคล่องตัวกว่ามิโซะนะครับ โอ้โหไต่เขาได้ด้วย แจม ส่งน้องกลับบ้านก่อนครับเหมือนเดิม น้องกลับบ้านไปนะครับผม เอาล่ะกลับบ้านไป เอ้ยขาโปไม่ต้องไปขาโปไม่ต้องไป ขึ้นดิมีอาขึ้นดิมีอาขึ้นดิ มีอาขึ้นดิเย็ดเป็ดเอ้ยอีกแล้วกู มึงจะมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย งงเขาเลยปะ เอาละไม่เป็นไรเดี๋ยวลงน้ำหลังบ้านนี่ก็ได้ไป ไปฮะไปฮะท่าพุ่งอยู่ไหนวะ ท่าพุ่งท่าพุ่งมันกระโดดไม่ได้เหรอเนี่ยกดแท็บไม่กระโดดปะ คลิกขวาอ๋อคลิกขวาเป็นการพุ่งนี่โคตรเท่โคตรเท่ เสียเลือดปะเนี่ยลองลองดิ เอ้ยไม่เสียเลือดด้วยอุ้ยโคตรเท่อะ โอ้โห เฮ้ยโคตรคล่องโคตรคล่อง โอ้ยโคตรเท่โคตรเท่พุ่งไปเลยครับผม พุ่งไปเลยครับผมมาทำไมคาโน่ทำไมเอ้ยอโลอโล พุ่งเอ้ยมันพุ่งทำไมวะ มึงไม่กัดวะ พุ่งพุ่งชาร์จพุ่งชาร์จอืมอืมอืมพุ่งชาร์จครับผมเดี๋ยวพุ่งชาร์จเออ ใครยังไงใครยังไงข้างหน้าอะไรน่ะ โอ้ รีเจนเพกาซัสนะครับผม ยิงจรวดแม่งเลยกดตีไป ฮะ เอาตายเหรอน่ะ โดนเหรอน่ะเมื่อกี้นึกว่าไม่โดนขอโทษขอโทษ ไอ้เราก็นึกว่าไม่โดน โอเคตายแล้วก็เนื้อมา จะได้ไม่เสียของ เอ็กไป โอ้โหมีท่าย่อตัวด้วย นี่เป็นการพ่นแบบว่าเรียงหน้ากระดานนะครับผมแบบว่ามึงเรียงกันสามคนอย่างเงี้ยกูยิงทิ้งแบบติตาโตตานะฮะ เอาละมาดู stat น้องหน่อย ได้ไปที่เลเวลสองร้อยสิบเจ็ดนะครับ ใส่น้ำยาไปสักสองขวด ขวดเล็กไปไหนหมดเนี่ยเอาขวดเล็กสี่ขวดไปเลยนะครับเอาขวดเล็กให้หมดไปก่อน หนึ่งสองสามสี่ ห้าสิบเก้าเวลเหรอทำไมน้อยจังเอาอีก อ้าวโอเคเจ็ดสิบเอ็ดเวลนะครับ เลือดเดิมๆมาที่สองล้านเลยนะ damage ได้มาที่สามพันห้า โอ้โห stamina หกแสน บ้าบอคอแตก จะเยอะไปไหนอ่ะงั้นเลือดไปที่ทัก ตอนนี้สามล้านสี่ล้านห้าล้านอ่ะหกล้าน หกล้านพอที่เหลือเป็น damage ล้วนๆไปเลยครับ อืมอยากเจอบอสระดับสูงแล้ววะพี่ว่าตบได้นะแต่ว่าต้องเอาบอสไปเสกไว้ในน้ำนะครับให้มันสู้ไม่ได้ <laughs> เราก็ตีฟรีไป เออ เอามาเอามาเอามา เอาใส่ครับผมเติมเลยให้น้องไป ไปแล้วครับได้เวลาไปบวกใต้น้ำแล้ว ขอตัวโทษบ้างครับเราไม่ค่อยได้ลงนะเฮ้ยใคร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  ขอบใจมากลูกแม่อุ้ยไข่เยอะจังอะ เออดีวะ เฮ้ยไข่สามใบสี่ใบแล้วอะ อ่าโอเคครับผมได้ไข่ได้ขี้มาแล้วเรียบร้อย ไปกันไปกัน โหไข่ดีมากเลย ไปลูกไป ยังไม่ได้ใส่ไอ้นี่นะเนี่ย speed costume นะครับยังไม่ได้ใส่นะ เออก็ว่ายน้ำประมาณนี้กำลังดีนะแต่ใส่หน่อยก็ดี ใส่ speed costume ให้น้องด้วยนะครับ อันนี้สามร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค น่าจะพอดีนะครับสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มากไป อ้าวเฮ้ยเหมือนเดิมมาน้อง อ๋อแสดงว่าใส่ไปไม่ผลน่ะเพราะว่าอันนี้คือไม่เร็วขึ้นนะครับ มีตัวอะไรให้ตีไหม หาตัวโหดได้ไหมเนี่ยโมซามีไหมลองหาดูเลยดีกว่าจะไม่ต้องว่ายเสียเวลานะครับ ไพมอเลยมาไพมอเลยอยู่ไหนใกล้ๆนี่เองมา ใครเนี่ยใครเนี่ย ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งมากทะลึ่งเหลือเกินเลยทะลึ่งเหลือเกินเลยมาดิมาดิ มา ไปครับผมดำลงไป ตามหาไพมอดีกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเปิดปั๊บดีกว่าให้มันเผาให้มันตายเอง มาดิมาดิ ตายนะตายนะอ้าวอ้าวยังไม่ยังไม่กลัวยังไม่หยุดยังไม่หยุด ว่ายน้ำช้าจังวะเออไปเร็วๆ โอเคครับผม speed costume ไม่มีผลนะจริงๆกับน้องมิโซะก็ไม่มีผลเหมือนกันแหละพี่ก็ลืมไป ก็ยังว่ายประมาณเดิมนะครับ เอาละครับเปิด buff ไปเลยน้องบอกนะครับ แล้วก็ stamina หกแสนแบบนี้ไม่ต้องกลัวเลย ข้างหน้ามีปลาหมึกด้วยเพื่ออันฟ้านี่หว่า อาตีไปก่อนตีไปก่อนเดี๋ยวเพื่อเราไปตีบอสของ map เขาต้องการแบบว่าชิ้นส่วนของปลาหมึกนะครับ เอาละจังหวะนี้ พ่นไปเลยลูก พ่นไปเลย พ่นในน้ำไม่ได้เหรอเฮ้ย พ่นไฟน้ำไม่ได้เหรอลูก เอาน้องพ่นไฟน้ำไม่ได้วะ เอาทางนั้นไม่ไม่มันนะอย่างนี้ไม่ไม่โอเคนะ จริงๆด้วยน้องพ่นไฟน้ำไม่ได้นะครับกด X ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอากินเข้าไปกินเข้าไป กัดธรรมดาลูกกัดธรรมดาโอเคกัดธรรมดาก็ล้านกว่าก็ได้อยู่ได้อยู่ มาปลาหมึกทีเดียวแหละตายแล้วนะ เหลือแค่สามแสน แค่แสนกว่านี่ว่ะ กัดเข้าไปครับทีเดียวตายไปเลยฮะ มาไหนฉลามอะเห็นแวบ ห้าวเหรอเอาตายแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอเคครับผมเราไปลองกับ ไพมอโมซาซารัสดิ ไพมอโมซาซารัสดีกว่า ลิ้นพันกันเฮ้ยพ่นไฟในน้ำแบบนี้ไม่ได้น้องไม่ได้จริงๆโผล่หัวขึ้นมาดิได้ไหม โผล่หัวขึ้นมาพ่นไฟปุ๊บ ปุ๊บไม่ได้น้อง X X ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ นั่นแปลว่าในน้ำใช้ท่า X ไม่ได้ งั้นเต็มที่เราก็อยู่ริมฝั่งแหละจะเสกบอสไปใต้น้ำ เนาะ พุ่งไปก็พุ่งไปพุ่งไป พุ่งไปลูกพุ่งไปโอเคจะได้ไวขึ้น พุ่งไป โคตรเท่เลยฮะไหนดูดิ นี่ นี่ ดีว่ามี stamina เยอะนะครับ stamina น้อยนี่เรียบร้อยไปแล้วปิด buff ไปก่อน อ่ะ ปิด buff ไปก่อนไปลูกไป นี่ นี่ โอ้ยมันเท่เลยอ่ะ พูดเหลือตั้งสี่พันเมตรขี้เกียจไปยังเลยวะ ไกลเกินอ๋อไม่อยู่ตรงเสานู้นนี่ว่ะ ถ้าไม่อยู่ตรงเสานู้นก็ warp ไปได้อยู่ลองไปดู โอเคน่าจะใกล้ขึ้นนะ โอเคเหลือพันกว่าเมตรครับผมประหยัดไปสามพันเมตร ได้อยู่ได้กระโดดไปลูกโอ้ เหมือนจะเห็นหางหน่อยๆแล้วเห็นหางหน่อยๆแล้วนี่ฮะตัวนี้หรือเปล่า นะเท่าไหร่นะเลือดเท่าไหร่นะ เลือดสิบเจ็ดล้านอ๋อมามาสิครับผมงั้นมางั้นมาเลยฮะเลือดสิบเจ็ดล้านก็มาก็มาฮะ ก็มาสิครับแต่เขาหกพันก็เยอะอยู่นั้นน่ะไม่ใช่น้อยนะน่ะมาดิฮะ มามาลูกมาโอ้ตัวใหญ่ตัวโคตรใหญ่ตัวโคตรใหญ่ มาดิครับเดี๋ยวเก้าล้านเฮ้ยแป๊บเดียวเองนะ ถือว่าเร็วนะครับเปิด buff ด้วยดิเปิด buff ด้วยจะได้แรงขึ้น มาดูกันมา มาดิครับผมมามามา อยู่ไหนอยู่ไหน ลายกัดตูดมันมันจะกัดกัดไม่โดนเรากัดตูดมันลูกกัดตูดมันนี่นี่ ไม่ต้องบวกให้แบบเราเราต้องฉลาดด้วยไง อ่ะฮะจะตายแล้วครับเลือดล้านสี่ครับ กัดหางมันกัดหางมัน <laughs> ไม่โดนเอาครับโดนไปหนึ่งดอกดอกสุดท้ายแล้วลูกมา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 ไปมามาอย่าหนีดิอย่าหนีอย่าหนี กัดเข้าก็เจียวมาเลยครับ อย่าหนีดิคำสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้มันหนีเร็วว่ะมันว่ายเร็วกว่าเราอีกแล้วจะไปไหนมุดหินเหรอมุดหินเหรอมันหนีป่ะ อะไรอะไรครับอะไรครับมา ของนี้ดีเต็มเลยครับผม ขอกัดเนื้อหน่อยจะเอาเลือดจะเอาหนังนะฮะ แงมได้เลือดมาแล้วครับผมแจมแจม ไปขึ้นบกกัน ว้าไปบ้านเลยดีกว่าที่เกียจไหว้ว่ะ โอเคได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับกับกองกำลังพิชิตบอสเออ ที่กลัวอย่างเดียวแหละกลัวว่าถ้าเกิดเอาไปตีบอส แล้วเขาตายหมดแบบนี้ มันจะรู้สึกผิดหรือเปล่า ตายก็ตายด้วยกันนะเราเกิดเราเป็นทหารกล้านะครับผม ศึกสงครามมันต้องมีผู้เสียสละต้องมีผู้ชนะและผู้แพ้เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ โอเคครับผมนี่เป็นอีกสองตัวที่น้องเชียร์ให้จับนะครับ คุณคาโปอ่ะเสียดายเสียดายมากที่เขาแบบว่าใช้ท่า X ท่าระเบิดในน้ำไม่ได้นะครับ แต่ว่าบนบกก็ถือว่าคล่องมากๆคล่องกว่าตัวไหนๆเลยแหละ ส่วนคุณพาราซอเนี่ยบนบกไม่ค่อยคล่องนะ เออแต่ว่าการโจมตีอ่ะน่าจะแรงที่สุดแล้วแรงกว่าคุณมิโซะด้วยโอเคถือว่าได้สองทหารเอกมาอีกแล้วนะครับผมเป็นกองกำลังหลักได้อย่างแน่นอนในการพิชิตบอสนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับวู้ฮู้ กองทัพสีดำนะเนี่ยโอ้มีตัวสีดำโคตรเท่โคตรเท่